คุณผู้ชมคะช่วงของกูรูโต๊ะกลมอย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะคะกลุ่มของ High Net Worth นะคะเป็นกลุ่มคนแบบไหนนะคะแล้วมีความเสี่ยงในชีวิตยังไง และที่สำคัญจะมีเครื่องมือนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์ภัทรรวมถึงเกียรตินาคินนะคะในการบริหารจัดการทรัพย์สินแบบมีประสิทธิภาพยังไง ความเสี่ยงในชีวิตพวกเขาคืออะไรนะคะวันนี้เจาะลึกในประเด็นเหล่านี้กันสำหรับการบริหารจัดการความเสี่ยงแล้วก็ทางออกหรือว่า
ครับ ครับ
solution นะคะในการบริหารจัดการทรัพย์สินของตัวเองด้วยนะคะดรออสตินคะ
ครับ ครับก็วันนี้เราก็โชคดีนะครับที่ได้ผู้บริหารรุ่นใหม่ซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องนี้เลยนะครับก็ได้แก่ดรเมธีจันทวิมลผู้อำนวยการอาวุโสสายงานลูกค้าบุคคลบริษัทหลักทรัพย์ภัทรจำกัดมหาชนอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ ใช่แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
งั้นขออนุญาตถามคำถามแรกดรเมธีเลยนะครับคำถามแรกก็คือว่ากลุ่ม
ครับ
High Net Worth ที่เราคุยกันเนี่ยคือจำกัดคำจำกัดความของเขาคืออะไรแล้วก็เรื่องของความมั่งคั่งสุทธิที่บอกว่า30ล้านบาทเนี่ยมันวัดกันยังไงบ้างครับ
ครับ ต้องบอกว่าคำจำกัดความที่เราใช้กัน High Net Worth นักลงทุนที่เป็น High Net Worth เรามักจะใช้เงินที่เขาไปลงทุน
ครับ
ซึ่งเราจะมองว่าเงินลงทุนที่เขามีเนี่ยประมาณสัก 30 ล้านบาท
ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมูลค่าสินทรัพย์สุทธิที่คนมีจริงๆ หรือคำว่า High Net Worth ที่มองอีกภาพหนึ่งเนี่ย
อืม
อาจจะมองว่าเราอาจจะตั้งต้นที่สินทรัพย์ที่เรามีอยู่
ครับ
หักลบหนี้สินที่เรามี
อืม
ส่วนเหลือสุทธิครับเรามีประมาณเท่าไหร่
อืม ครับเหมือนหลักทางบัญชีเลยง่ายๆเลย
หลักทางบัญชีปกติ
หลักทางบัญชี
ครับ
ครับผม
อ
ซึ่งในหืลักทางบัญชีเนี่ยบางครั้งเราดูที่
ม
30 ล้านบางทีอาจจะไม่เห็นภาพชัด
อืม
เพราะบางครั้งถ้าผมมีสินทรัพย์อยู่ 500 ล้าน
ครับ
ผมมีภาระหนี้ประมาณสัก 470 ผมก็มีสินทรัพย์สุทธิที่
อืม
30 ล้านเช่นเดียวกัน
อืม
ซึ่งเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราจะดูภาพรวมจริงๆ เราคงจะดูทั้งภาระหนี้ด้วยสินทรัพย์ด้วยเขามีอะไรกันบ้างนะครับ
อืมภาระหนี้เหรอครับ
ครับ
มันแล้วมันต่างจาก
อืม
ตัวมูลหนี้หรือว่าไอตัว 3470นี่ยังไงบ้างครับ
โอเค ภาระหนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับ ภาระหนี้ส่วนแรกที่เราเห็นชัดๆก่อนนะครับสำหรับคนทั่วๆไปก็คือ
ค่ะ
ภาระหนี้ที่เราผูกพันกับธนาคาร เราไปกู้ยืมมาเท่าไหร่นะครับ
อืม อืมอืม
เราเห็นแน่นอนตัวเลขกลมๆ
อ่าใช่
อันที่2อาจจะเป็นเรื่องของเงินทุนหมุนเวียน
เงินทุนหมุนเวียน
นะครับท่านอาจจะมี Line OD อยู่นะครับกับ
อ
อ่า
แบงก์อยู่บ้าง
ื
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้
ม
2-3 เรื่องพวกนี้เราเห็นชัดๆนะครับ
อืม อ่าใช่
หรือภาระผูกพันอื่นที่เราไปเซ็นสัญญาไว้ในอดีต
อ่าครับ
ผูกพันถึงอนาคต
ครับ
นะครับ อันนี้ทั้งหมดที่เราเห็นแน่ๆ
อืม
กับบางอย่างที่เรามักจะลืมดูไปอย่างเช่นภาระอย่างเช่นแต่งงานแล้ว
อ๋อ
ครับ
มีบุตรมีลูกคนหรือ2คนค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาบุตรทั้งหมด
ครับ ครับ อ
ซึ่งณวันืนี้นะคนไทยจะส่งเรียนอินเตอร์ซะส่วนใหญ่
ม
ใช่ค่ะ
คนหนึ่งก็คงต้องมีประมาณ
ครับ
5-10 ล้านบาทกว่าจะเรียนจบ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นอันนี้คือค่าใช้จ่ายในอนาคต
อืม
ผมก็ถือรวมมาด้วยครับเป็นภาระหนี้เช่นเดียวกัน
อืมเป็นวันนั้น คือจริงๆเราอาจจะยังมองไม่ถึงใช่ไหมครับ
อ๋อ
ครับ
เป็น
ใช่
expense หรือค่าใช้จ่ายในอนาคตเนี่ยเราต้องเอามาคิดในจุดนี้ด้วย
ครับ ครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นจริงๆแล้วเพื่อป้องกันว่าเผื่อเราเป็นอะไรเท่านั้นเอง
ใช่
ครับ
จะได้เห็นภาพชัดขึ้น
ใช่ดังนั้นแปลว่า
ครับ
High Net Worth หรือว่าความมั่งคั่งสุทธิที่เราพูดกันก็คือสินทรัพย์หักด้วยหนี้สิน
ครับ ใช่ครับ
นะคะถึงจะเป็นความมั่งคั่งสุทธิแต่ว่าดูด้วยบรรทัดสุดท้ายอย่างเดียวก็ไม่พอเพราะต้องดู
ครับ
หนี้ด้วยบางทีบอกว่าสินทรัพย์เยอะแต่ว่าหนี้ก็เยอะเช่นเดียวกัน
ดูรายละเอียดด้วย ครับ
นะคะนี่ก็เป็นที่มาทำให้เรามาเจาะกันต่อนะคะว่าความเสี่ยงในชีวิตของพวกเขาคืออะไรแล้วจะมีแนวทางในการบริหารต่อไปยังไงบ้าง
ครับ ครับความเสี่ยงต้องบอกว่าความเสี่ยงของกลุ่มคนกลุ่มนี้ครับบางครั้งนี่คือเขายังไม่เห็นความเสี่ยงเขาจริงๆไม่เห็นว่าเขามีภาระเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่น วันนี้เนี่ยเรามีนักธุรกิจรุ่นใหม่เยอะมากเลยที่ทำการลงทุนอยู่นะครับอาจจะเป็นกลุ่ม SME นะครับเขาก็จะ มีการลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับขณะเดียวกันก็อาจจะมีการกู้ยืมเงินบางส่วนมาทั้งในเชิงของในชื่อบริษัทหรือชื่อตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นเกิดวันนี้ถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไปขึ้นมาเนี่ยภาระหนี้เนี่ยตกกับบริษัทส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งวิ่งกลับไปที่ครอบครัว
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้คือภาระที่บางครั้งเรามองไม่เห็นภาพไม่ครบ
ใช่
ซึ่งผมจะมองเสมอว่ามันเป็นเรื่องของความเสี่ยงครับวันนี้เราเห็นความเสี่ยงชัดเจนแค่ไหนนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งถ้าเป็นเจ้าของกิจการรายใหญ่นะครับหรือรายกลางก็ตามเนี่ยบางครั้งเนี่ยปัญหาที่พบมากๆก็คือว่า
ค่ะ
กิจการมีใหญ่โตมากเลยแต่ไม่รู้จะจัดการยังไงไม่รู้จะยกให้ใคร แล้วการยกเหล่านั้นเนี่ยแฟร์หรือเปล่านะครับเพราะถ้าไม่แฟร์แล้วก็เป็นปัญหาครอบครัวซึ่งก็เกิดความเสี่ยงที่ทำให้ครอบครัวแตกแยกในอนาคตอีก
อืม อืม
ใช่
นะครับซึ่งปัญหาเหล่านี้ผมเชื่อว่าท่านเราจะเคยได้ยินตามหน้าหนังสือพิมพ์ตลอดเวลา
ใช่
ส่วนที่3นะครับเรื่องที่3อาจจะเป็นเรื่องของเรื่องใหม่ล่าสุดที่เราได้ยินกันมากที่สุดเรื่องของภาษี ความเสี่ยงที่เรามองไม่เห็นอย่างเช่นภาษีมรดกภาษีที่ดินซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวสินทรัพย์ที่เรามีอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้น3เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนีไม่พ้นนะครับเรื่องจัดการความเสี่ยงให้กับ
อืม
High Net Worth ณวันนี้
ใช่ตัวอย่างที่เห็นได้ในชีวิตจริงนะคะโครงสร้างของครอบครัวหลายๆครอบครัวคือคุณพ่อเนี่ยทำงานคนเดียวเลยแล้วก็ลูกๆที่เป็นรุ่นสองก็อาจจะกำลังฝึกอยู่บ้างหรือว่าอาจจะไม่ได้ฝึกเลย
ครับ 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 อืม ครับ
นั่นหมายความว่าอยู่ที่ตัวคนคนเดียวในการ บริหารจัดการ wealth ทั้งหมดอันนี้เป็นหนึ่งความเสี่ยงที่เราเห็นบ่อยไหมคะว่าล้มทีนี้ มีผลกระทบขยายผลหมดเลย
เห็นบ่อยเหมือนกันครับเพราะว่าต้องบอกว่าเราเนี้ยอยู่ในกลุ่มของ generation 2 หรือ 3
ค่ะ
เพื่อนเพื่อนแวดวงนะครับอายุบวกลบ5บวก5ลบ5เนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้เกือบทั้งนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นตัวอย่างเช่นว่าคุณพ่อเสียชีวิต
ใช่
นะครับซึ่งเป็นเจ้าของกิจการรายใหญ่
อืม
ค่ะ
นะครับณวันนี้ถ้าคุณพ่อเสียชีวิตไปคนที่มารันธุรกิจแทนยังไม่พร้อม
ใช่
แต่อย่าลืมว่าปัญหาเนี่ยประดังเข้ามาทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้นะครับคู่แข่งทางการค้าเข้า
ค่ะ
ใช่อันนี้สำคัญเลย
มานะครับใค รจะรันธุรกิจต่อขณะ
อืม
อืม
เดียวกันเนี่ยการสะดุดของธุรกิจเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยว่าใครจะมา carry on ธุรกิจณวันนี้วันที่เขาเสียชีวิต ต่อไปอีกสัก 6-7 เดือนเพื่อให้มันรันได้ต่อนะครับถ้ามองลึกไปกว่านั้นจะพบว่าคนที่เสียชีวิตวันนี้เนี่ยอย่าลืมว่าสินทรัพย์ที่เขามีอยู่ถูกฟรีซทั้งหมด เงินฝากก็ต้องถูกฟรีต้องจัดการให้
อืม ตามกระบวนการทาง
ตาม
อ๋อ
ศาล
กระบวนการ
ค่ะ
ครับ
ทางศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งถ้าเรามองภาพพวกนี้ไม่ชัด
ครับ อืม
มันจะสะดุด แล้วไม่ได้สะดุดเฉพาะธุรกิจสะดุดกับครอบครัวด้วยนะครับ
อืม
ลูกที่กำลังเรียนอยู่ณวันนี้ในต่างประเทศกำลังจะกลับมารับหน้าที่ต่ออ้าวต้องกลับมาก่อนหรือเปล่า
ต้องกลับมาแล้วอืมค่ะ
นะครับอาจจะเรียนไม่จบปริญญาโทหรือบางคนเพิ่งไปปริญญาตรี
ค่ะ
อืม
คนโตคนเล็กจะจัดการยังไงเพราะฉะนั้นภาพเหล่านี้ต้องแพลนให้ดีอะครับ
นี่แหละค่ะคือภาพของความเสี่ยงรวมไปถึงแนวทางหรือว่าวิธีคิดและเครื่องมือทางการเงินต่างๆในการช่วยบริหารความเสี่ยงหรือลดความเสี่ยงตรงนี้คืออะไรคะ
ครับการลดความเสี่ยงเหล่านี้จริง ๆ แล้วคงต้องมาเริ่มจากการที่ว่าเข้าใจก่อนว่า ผมใช้ภาษาทางการเงินแล้วกันนะครับ งบดุลเราเป็นยังไง ก็คือ balance sheet วันนี้สินทรัพย์เรามีอะไรหนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
หนี้สินเรามี
สินเรามีอะไร
อืม
แล้วหนี้สินเนี่ยผูกพันระยะยาวมีอะไรบ้าง
ถึงภาระหนี้ที่ดรเมย์
ใช่
อ๋อ
ว่าครับ
คือต้องมองสองมิติอะครับ
ค่ะ
มองทั้งบุคคลธรรมดาด้วย planning ของบุคคล
ครับ อืม อืมและ planning ของ
กับ planning ที่เป็นของ business
ธุรกิจ
คู่กันเพราะบางทีมันแยกไม่ออก
อืม
โดยเฉพาะคนไทยแยกไม่ออกเสมอ
อืม
นะครับ
ใช่ถึงแม้จะเป็นบริษัทก็จริงแต่ว่าการบริหารจัดการมันยังคล้ายๆกิจการของคนเดียวหน่อยๆเป็น Family
เป็น family business อยู่
ครอบครัว
อยู่
ครับ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นภาพนี้ชัดเจนมากขึ้นเนี่ยน้อยที่สุดต้องทำการบ้านพอสมควรครับ
อืม
ก่อนจะทำเรื่องพวกนี้ขึ้นมาได้ แล้วเราเข้าไป structure โครงสร้างว่าควรจะจัดการยังไงแบ่งยังไงให้กับลูกค้านะครับหรือว่าลูกค้าเดินเข้ามาต้องคุยอะไรบ้าง ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อน เพราะบางครั้งเนี่ยเรื่องทางการเงินของครอบครัว ก็ไม่มีใครอยากจะพูดถึง
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ใช่
บาง
อืม
ใช่
ครั้งก็ต้องใช้ third party เข้ามาหรือคนข้างนอกเข้ามาช่วยเสริมครับ
อืม อืมอืม
โอ้
ใช่เพราะบางทีบางประเด็นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
บางคนอาจจะวางทายาทให้ลูกคนนี้เป็นคนสืบกิจการต่อแต่ว่าเออประเด็นอย่างเรื่องของ มรดกหรือว่าทรัพย์สินอะไรอย่างนี้ก็ต้องมีการแบ่งกันให้ชัดเจน
ครับ ผม อาจจะเพิ่มเติมอย่างนี้ก็ได้ครับวันนี้การจัดการมันจะดูค่อนข้างซับซ้อน
ครับ ครับผม
ใช่ค่ะ
อาจจะแบ่งเป็น
อืม
2 เรื่องก็ได้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของ
ครับ
personal planning ก่อน
อ่า
อ่าฮะ
ของ wealth สำหรับบุคคลธรรมดา
ค่ะ
ครับ
กับ business planning นะครับ ถ้าเป็นของบุคคลธรรมดาเนี่ยที่แน่
อืม อืม
ๆ คือ family security คือความมั่นคงของครอบครัว
อืมอืม
นะครับอันที่ 2 ไปดูเรื่องการกระจายความเสี่ยง
อืม
การลงทุนและกระจาย asset ยังไง
อืม
asset วันนี้เราอาจจะกระจุกตัวเฉพาะ investment อย่างเดียว ธุรกิจอย่างเดียว บางที asset ประเภทอื่นเรามีหรือเปล่า ที่ดินนะวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ popular พอสมควรนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ภาษีที่ดินมาคราวนี้เนี่ยถึงเวลากระจายที่ดินพอสมควร
ค่ะ
นะครับ รวมไปถึงเรื่องของภาษีมรดก estate planning นะ
อ่า
อืม
ค่ะ
ครับเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการใช่ครับ
ภาระพอสมควรทีเดียวใช่
รวมไปถึงการ integrate ทุกสิ่งทุกอย่างไปรวมไว้ในเรื่องเดียวกันของเกี่ยวกับแผนของครอบครัวว่า
อืม
อืม
เราวางลูกคนนั้นคนนี้เป็นยังไงบ้างใครจะรับกิจการเราต่อ และอันสุดท้ายที่สำคัญและหนีไม่พ้นหลีกเลี่ยงไม่ได้คือภาระหนี้
อืม อืม
นะครับเพราะภาระหนี้เนี่ยมันกระทบเมื่อไหร่เราเสียชีวิตเมื่อไหร่นะวันนี้เนี่ยมันวิ่งเข้ามาทันที เราไม่ผ่อนก็ไม่ได้
อืม
ไม่จ่ายดอกเบี้ยก็ไม่ได้ เพราะงั้นก็ต้องถูกยึดสินทรัพย์นะครับอันนี้รวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้วยนะครับทั้งบุคคลธรรมดาด้วย
อืม อืม
ส่วนถ้าเป็นฝั่งของธุรกิจ business planning เนี่ยจริง
ธุรกิจค่ะ
ๆ หลัก ๆ มันก็มีอยู่ 2 เรื่องนะครับที่เห็นก็คืออาจจะเป็นเรื่องของ business contingency planning ก็คือการทำไงให้ธุรกิจมันดำเนินต่อได้
ต่อได้
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งบางครั้งก็จะรวมถึง successor คือใคร
อ่า
อืม
key person คือใครนะครับเข้าตลาดไม่เข้าตลาดนี่เป็นต้น
อืม อืม
ถ้าธุรกิจเข้าตลาดมันก็เป็นผู้ถือหุ้นมันก็กระจายง่ายหน่อย
มันก็กระจายหน่อย
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ๆ
ใช่ครับ อืม
รวมไปถึงว่า executive business planning ก็คือ key person หรือ key man ของบริษัท
อืม
คนไหนจะเป็น key man ให้กับเรา เพราะงั้นถ้ามองทั้งสองฝั่งได้ personal ด้วย
อืม
business ด้วยเนี่ยระหว่างบนโต๊ะพร้อมๆกันเนี่ยเป็นโจทย์ยากครับในการแก้เพียงแต่ว่าถ้าเริ่มวันนี้มันง่ายกว่า
อืม
เริ่มวันนี้คุยกันวันนี้ตอนที่ทุกคนมีชีวิตอยู่
ใช่ค่ะ
อืม
นะครับตระหนักแล้วก็เริ่มสร้างบางครั้งคำศัพท์ที่เขาใช้กันธรรมนูญครอบครัวนะครับซึ่งในต่างประเทศใช้กันเมืองไทยก็เริ่มมีใช้
ตระหนักตระหนัก ใช่ค่ะ
อ่าใช่ใช่
บ้าง นะครับถ้าทำตรงนี้ให้ดีอย่างน้อยที่สุดรู้แล้วล่ะว่าอะไรคือความเสี่ยงรู้แล้วจัดการยังไง แล้วเรื่อง planning structure ในเรื่องจะเอาผลิตภัณฑ์บางประเภทเข้ามาเสริมมันก็ง่ายขึ้น
ใช่
ครับผม
ค่ะ
อืมครับ
งี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ เพราะว่าดรเมธีฉายภาพทั้งที่เป็น personal planning แล้วก็ business planning คือการจัดการการเงินส่วนบุคคลด้วย
ครับครับ
แล้วก็ในส่วนของธุรกิจด้วยนะคะ
อืม
มียกตัวอย่างกรณีมาฝากกันนะคะสำหรับท่านนักลงทุนท่านไหนนะคะที่อาจจะมีคำถามนะคะว่าจะวางแผนการเงินยังไง ลดความเสี่ยงของตัวเองยังไง
ครับ
แล้วมีเครื่องมืออะไรที่จะมาบริหารจัดการตรงนี้ได้ที่จะช่วยลดความเสี่ยงนะคะปอมยกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างค่ะ นักลงทุนค่ะมีทรัพย์สินอยู่ 100 ล้านบาทนะคะแล้วก็ต้องการเก็บไว้ใช้ส่วนตัว 40 ล้าน มีลูก 2 คนนะคะต้องการแบ่งมรดกให้ลูกทั้ง 2 คนเท่าเท่ากัน ถ้ามีเคสแบบนี้มาเนี่ยจะมีคำแนะนำในการลงทุนแล้วจะ มีคำตอบหรือว่ามีคล้ายๆกับ solution เครื่องมือต่างๆ
Solutions
มาตอบโจทย์ยังไงบ้าง
ครับเดี๋ยวเราเริ่มที่สินทรัพย์100นะลูก2คน
ใช่ค่ะ
ถ้าเราแบ่งสบายๆให้ลูกคนละ50ก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะไม่มีเหลือใช้
ถูก
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาจจะต้องบอกว่า
<laughs> ใช่ ครับ
เราอาจจะเผื่อให้กับตัวเองสักนิดหนึ่งใน100เราเก็บไว้สัก 40%
ใช่ค่ะคือเคสนี้ต้องการเก็บไว้ใช้ <laughs> ค่ะ 40
นะเราเก็บไว้สัก 40 เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหลือ 60 ก็ลูกคนถ้าแฟร์สุดก็คนละ
ค่ะ
30นะครับก็คือ 30 30 40ถ้าทำภาษานี้ก็คือเหมือนทั่วๆไป
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าถ้าสมมติเราเกิดใช้ผลิตภัณฑ์ทางประกันชีวิตเข้ามาเสริมนะครับกลุ่มที่มีเรื่องของให้ความคุ้มครองสูงหน่อยนะคุ้มครองชีวิตค่อนข้างสูง เราจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปซื้อประกันชีวิตนะครับซึ่งประกันชีวิตณวันนี้เนี่ยตัวที่เราเลือกมาลักษณะกลุ่มนี้อาจจะมองว่าเราจะใช้เงินสัก10ล้านบาทในการซื้อประกันชีวิตประเภทหนึ่งนะครับทุนประกันชีวิตเราจะได้ประมาณสัก40ล้าน
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
นะครับ
เบี้ยประกัน
เบี้ยประกันเราจ่ายเบี้ยประมาณสัก10นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะซื้อทุนความคุ้มครองประมาณสัก40ล้านให้
ค่ะ
อืม
กับลูกทั้งสองคนเพราะฉะนั้นแทนที่ลูกจะได้เพียงแค่30ล้านวันนี้
ครับ
ทุนประกัน40ล้านนะวันที่ผมเสียชีวิตสมมตินะครับลูกค้าคนนี้เสียชีวิตก็จะสปลิตคนละครึ่งคนละ20เพราะฉะนั้น30 บวก20อะครับลูกทั้งสองคนจะมีคนละ50ล้าน
อืม
อ่า
ขณะที่ตัวเราเองอะครับก็ต้องบอกว่าเราก็จะมีเงินเหลือใช้เองได้อีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับแบบนี้น่าจะดีกว่า
ใช่ ใช่คือต่อยอดแล้วให้เงินมันทำงานงอกเงยไปได้ด้วย
นะครับ ครับ ลืมพูดไปนิดนึงนะ
ค่ะ
ครับ
ครับจริงๆวิธีนี้นะอย่าลืมว่าเมื่อกี้ที่เราเหลือใช้40 ตัวผมเองตัวคุณพ่อคุณแม่เองจะเหลือใช้วันสัก60ล้าน
ใช่ อ่า
เพราะว่า
ถือว่าเยอะดีเลยเยอะขึ้นจากเคส
เราเหลือ
เยอะ
เยอะขึ้นจาก
แรก
ขึ้นด้วย
ของเดิมนะครับ
ครับผมอื
นี่ก็จะเป็น50ครับผม
ใช่อ่า
ม ครับแล้วอีกกรณีหนึ่งล่ะครับที่มองว่าถ้าเผื่อเป็นกรณีของ
ธุรกิจครอบครัว
ธุรกิจครอบครัวใ
ใช่
ครับ
ช่
ใช่ค่ะ
มีธุรกิจครอบครัวมูลค่า50ล้านบาท
อ่า
มีทรัพย์สินมูลค่า100ล้านบาทแล้วก็มีความต้องการที่จะเก็บไว้ใช้ส่วนตัว60ล้านคราวนี้มีลูก3คนคนหนึ่งมีความสนใจในการทำธุรกิจแต่คนที่2อาจจะไม่มีและคนที่3ศึกษาอยู่เนี่ย
ใช่ อ่า
ภาพแบบนี้เนี่ยทางดรเมธีมองว่าจะมีการบริหารจัดการในเรื่องของความเสี่ยงยังไงบ้างครับ
ครับก็ต้องบอกว่า โจทย์นี้ซับซ้อนเหมือนปกติ
ซับซ้อนกว่า
ครับ
จริงๆก็คือเจอลูกค้ากลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
Generation 2นะวันนี้เนี่ยไม่ค่อยอยากรับธุรกิจ
อ่าใช่ใช่
นะครับอาจจะมีคนคนเดียวเท่านั้นที่ต้องการ
นะ
เพราะฉะนั้นถ้าแบ่งมรดกทั่วๆไปอย่างเอาธุรกิจมาวางแบ่งครึ่งนะครับธุรกิจส่วนหนึ่งแล้วหาร 3 ก็อาจจะดูไม่ค่อยแฟร์
อืม ใช่ใช่
กับลูกๆทั้ง 3 คนนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่ทำได้ง่ายขึ้นก็คือว่าธุรกิจอาจจะมอบให้กับลูกคนโตไปเลยรับผิดชอบ
ใช่
แต่คงต้องตีมูลค่าทรัพย์สินสักนิดนึงว่าธุรกิจมูลค่าเท่าไหร่ซึ่งในเคสนี้ตกประมาณ
อืม
50 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นลูกอีก
อืมอืม
2 คนก็ต้องควรต้องมีคนละ 50 ล้านเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการที่จะได้เงินมาอีก 50 ล้านนั้นเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปดูครับว่าเราสามารถใช้ประกันชีวิตเข้ามาเสริมได้ไหม
อ่า
ซึ่งณจุดนี้ผมก็บอกว่างั้นแบ่งเบี้ยประกันออกมาสักส่วนหนึ่งไหมครับสัก 40 ล้านนะครับแล้วก็เอา 40 ล้านซื้อประกันชีวิต ทุนประกันชีวิตที่ได้นะครับได้โดยประมาณ 100 ล้านนะครับ
อืม
ซึ่ง 100 ล้านตอนนั้น split ให้กับลูกคนที่ 2 กับคนที่ 3 ขณะเดียวกันคุณพ่อคุณแม่ก็ยังมีเงินเหลือใช้ประมาณสัก 60 ล้านนะครับ
อ่า
ครับ
ซึ่งถ้ามองลักษณะนี้เนี่ยการจัดการทางการเงินลักษณะนี้ในเรื่องของเชิงโครงสร้างก่อนนะครับ detail ค่อยต้องลง detail มากกว่านี้เพียงแต่ว่าอยากให้เห็นตุ๊กตาง่ายๆครับว่าเราสามารถจัดการเงินได้ง่ายขึ้น ไม่เพียงแต่ว่าต้องเอาเงินไปลงทุนอย่างเดียว เราอาจจะแบ่งสินทรัพย์บางเงินบางส่วนเนี่ยมาซื้อประกันชีวิตได้เช่นเดียวกัน
ครับคราวนี้ผมสงสัยตรงนี้นิดนึงดรเมธีบอกว่าเหมือนมีทรัพย์สินอยู่100 ล้านแล้วก็ซื้อประกัน40ล้านแล้วมันสามารถที่จะอัพขึ้นมาได้เหรอครับยังไงภาพมันเป็นกลไกมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ต้องเล่าอย่างนี้ครับผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตนะครับมันเป็นเรื่องของเบี้ยที่เราจ่ายออกไปแล้วก็ความคุ้มครองที่ได้รับคืนมา
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
ประกันชีวิตที่เราแนะนำตัวนี้ครับเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าช่วยชีวิตเป็น
ครับ
whole life
อ๋อครับ
นะครับโดยที่ว่าเบี้ยที่จ่ายไปเนี่ยความคุ้มครองจะได้ค่อนข้างสูง ซึ่งอย่างเคสเนี่ยโดยประมาณสัก
อืม
2.5 เท่าของเงินที่จ่ายไป
2.5 เท่าของ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วจะเห็นว่า wealth ที่เรามีอยู่นะวันนี้100 กับอีก 50 ถ้าเป็นสินทรัพย์ของธุรกิจ เราแบ่งเป็นแค่ 40 ล้านออกมาเพราะฉะนั้นถ้ามอง
อืมอืม
wealth ครอบครัวนะวันนี้เนี่ยถ้าครอบครัวคุณพ่อแม่เป็นอะไรเอาคุณพ่อคนเดียวนะครับเป็นอะไรไปนะวันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
wealth ของครอบครัวนะวันนี้จาก 150 โตขึ้นไปอีก 40 นะครับ โตขึ้นไปอีก 100เป็น
ใช่ ค่ะ
อืมเป็น 250 โอ้ขึ้นเลยนะมันเหมือนเป็นตัว
250 ครับผม ครับ
enhance หรือว่าขยาย
เป็น enhanced wealth มากกว่า ซึ่งบางครั้งผมจะใช้คำว่าเป็น
ครับผม
enhanced estate planning
อ๋อ
นะครับ คือเงินสามารถส่งผ่านจาก generation หนึ่งไปอีก generation หนึ่งได้
ครับ
โดยเราไม่ต้องใช้เงิน100 ล้านเท่าเดิมนะครับ
อืม
เราใช้เพียงแค่ 40 เรา
อืม
enhance ขึ้นเป็น 100 ครับ
อืมแล้วมันค่อนข้างมั่นคงกว่าด้วยหมายถึงถ้าเอาไปลงทุนเองอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น
ลงทุนเองนะวันนี้ดอกเบี้ยก็ค่อนข้างจะต่ำ
ครับอืม
นะครับ 40 ล้านวันนี้เอาไปลงทุนก็มีความเสี่ยงเข้ามานะครับจะให้โตเป็น100นี่ก็คงต้องใช้ผลตอบแทนค่อนข้างสูง
ใช่ ครับ ค่อนข้างยากครับ
ใช่ ซึ่งหัวใจสำคัญของวันนี้นั่นก็คือการบริหารจัดการการเงินแล้วก็การวางแผน
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องของจากรุ่นสู่รุ่น
ใช่ครับ
นะคะว่าวันนี้มีความเสี่ยงอะไรในชีวิตที่น่าจะเจอบ้างนะคะเราจะมีการบริหารจัดการ
ครับ
asset ที่มีไม่ใช่เพียงบริหารจัดการอย่างเดียวแต่ว่าต่อยอดหรือว่า enhance อย่างที่ดรเล่าให้ฟังต่อไปยังไง คือให้เงินมันต่อยอดไปแล้วทำงานไปยังไงด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลค่ะ
ครับ ใช่ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวนะคะแล้วช่วงหน้าไปติดตามสิทธิประโยชน์พิเศษนะคะบริการดีๆจากภัทรกันต่อค่ะ